สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านฟังแดงตำบลฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องกับพ่อสมบูรณ์คือเก่าหรอครับพี่น้องเมื่อนี้พ่อสมบูรณ์เสียมาฝากพี่น้องเขาจากโตจากโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อสมบูรณ์กันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพ่อสมบูรณ์บ้านฟังแดง พบกันคือเก่าแล้วครับกองเฟื่องหมันนี่แหละครับ
แนะนำตัวให้ความอบอุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่าจะให้มีคนรู้จัก กับพ่อสมบูรณ์มื้อนี้พ่อมาฝากพี่น้องเขาจากตัวครับ
เอามาฝากกัน สองสองโคมครับกับอัน กับแม่ม่านสองครับ
กับแม่ม่านสองเนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อสมบูรณ์มาฝากในราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ
ครับราคาเกษตรกรครับ
ครับอ่าแม่นี่มีซื้อแล้วบ่พ่อ
แม่นี่ชื่อว่าแม่คุ้นครับ
แม่คูณ
ครับ
แม่คูณนี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เพิ่นเป็นสายบ้านเหรอครับ
สายบ้านเนาะ
ครับ
สายบ้านๆครับพี่น้องอ่าความสูงเพิ่นเท่าใดครับแม่นี่
ความสูงเพิ่นรับประกันร้อยสามสิบสามบวกครับ
ร้อยสามสิบสามบวกครับพี่น้องอ่า
ครับ
เอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
สถานะในท้องเพิ่นก็บอกว่ามันมีสี่เดือนเพิ่นเสื่องได้สี่เดือนแล้วครับ แต่ว่า
ได้สิ
ผมกับว่าท่านได้ตรวจท้องครับ
อ๋อยังบ่ทันได้ตรวจท้องนะ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจจังตรวจท้องให้เนาะพ่อเนาะ
ครับทางไผสนใจก็ยังโทรมาแล้วผมก็สิตรวจท้องให้ครับ
ครับ อ่าท้อง
ขันขันมันขันมันบ่ติดกับบ่หนบ่กับบ่ให้ครับกับบ่ขายครับ
ครับ ท้องก็พอได้ไว้พ่อ
ท้องกับอันเป็นเป็นลูกชายของเบิ่มครับตัวนั้นครับ
เป็น เป็นลูกชายเป็นอันนี้ก็สิเป็นหลานเนาะ
ครับเป็นหลานครับในท้องคือคันติดก็คือเป็นหลานเบิ่มครับ
ครับ ครับโค้มโตบ่พ่อ
ครับคมโตครับ
โค้มโตครับพี่น้องอ่า
ครับ
เปิดราคาหลายปานใดพ่อ
เปิดราคาไว้อัน หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองพันบาทเนาะ
ครับ
อ่าต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ ราคาเกษตรกรครับ
ราคาเกษตรกรครับพี่น้องหกหมื่นสองพันบาท
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทรกับเบอร์เก้าแล้วครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่ง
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 ห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ครับพ่อสมบูรณ์ฟังแดงครับโทรมาเลยครับ
ครับ
มาคุยกันเลย
ครับพี่น้องอ่าก็มาเบิ่งมาชมน้ำพ่อ
ครับ ครับมาเบิ่งมาชมแห่งดีครับ
ครับ ครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับ
เบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง
ครับ
ด้านหน้าครับพี่น้องมีตาแต้มครับพี่น้อง
ครับ ครับแก้มจ้ำครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
ครับ
ครับอ่าคออ่อง
ครับ
คอสองอ่องครับพี่น้องบักพร้าวใหญ่
ครับ เพิกเผาไงขาไงครับ
เล็บ เล็บแข็งเล็บขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับเล็บดีเล็บงามครับตัวนี้
บ่มีตำหนิมีกำไลหน้าหลังครับพี่น้อง
ครับ
ครับเบิ่ง
ครับมีขวัญดี
ครับเบิ่งลำตัวยาวครับ
ครับ
หลังตรงครับพี่น้องเอาหมุน
ครับ
หมุนเบิ้งท้ายอ่าพี่น้องเขาได้เบิ้งท้ายครับพี่น้องโอ้ลำตัวดีครับสำหรับแม่นี่เอายุดครับ
ครับ ครับหลังกว้างครับหลังกว้างดี
อ่าเบิ้ง ครับท้ายครับ
ครับครับ
เงาหางใหญ่ครับพี่น้องอ่านมสีเต้า
ครับ
ท้องที่ใดล่ะพ่อนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองครับพี่น้องเบิ้งแข้งขาดีเนาะ
ครับ ครับ
แม่นี่ครับพี่น้องอ่าสนใจก็จังติดต่ออ่าพ่อสมบูรณ์เข้ามาครับพี่น้องสำหรับจัดมาในราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับข้าเกษตรกรครับ
ครับ ครับพี่น้องเบิ้งเขากับเขาสวยเขาอุ้มบาท
อืม เขาสวยครับเขางาม
ครับพี่น้องข้อใหญ่
ครับ
หลัง
หนาดี
หนาครับหลังตรงครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับสวยอ่างครับพี่น้องอ่างดีครับแม่นี่
ครับค่ายดีเชื่องครับเชื่องหลายหูครับ
ถ่ายดี ครับหูกินยาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับกินนาดีครับ
ครับพี่น้องครับอ่าตัวต่อไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปครับ มาลูกมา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 
ครับมาชมตัวที่สองเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนี่แม่นี่มีซื้อบ่พ่อ
แม่นี่ชื่อว่าแม่ตาหวานครับเจ้า
แม่ตาหวานเนาะ
ครับเจ้าของเพิ่นบอกว่าแม่ชื่อว่าตาหวานเด้อว่าสันเพิ่นบอก
แม่ อ๋อครับพี่น้องแม่ตาหวานตาหวานสมซื้อบ่พ่อ
ครับ ครับตาหวานตานกเป็ดน้ำครับตางาม
ครับ ตางามตานกเป็ด
ครับ
อ่าเพิ่นเป็นสายใดพ่อนี่
เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ครับเจ้าเนื้อยาวครับเพิ่นนี่ครับ
ยาวครับพี่น้องความสูงเท่าไรครับแม่นี่
ความสูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับพี่น้องโอ้ขาใหญ่
ครับ บ่สูงหลายแต่ว่าหางยาวครับ
ขาใหญ่ลำตัวหนาใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับลำตัวหนาใหญ่ครับอ่างดี
ครับ ครับพี่น้อง ครับเอ่อสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
เพิ่นเพิ่นม่านสามเดือนปลายๆแล้วครับ
ม่านสามเดือนปลายๆแล้วเนาะ
ครับรับประกันท้องครับตัวนี้ครับ
รับประกันท้องแม่นบ่พ่อ
เพราะว่าได้ตรวจชิปได้ตรวจยังด้วยตัวเองแล้วครับ
รับประกันท้อง
ครับ
ครับพี่น้อง
หางงาม
แม่นี่
นี่แหละครับ
ครับ อ่าท้องที่ใดพ่อนี่
ท้องแรกครับ
ท้องแรกครับพี่น้องเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
ครับ เปิดราคาหกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เบิ้งหน้าตาครับพี่น้องเบิ้ง
ครับเบื้องหน้าตาหน้าเขาเหรอครับ
อ่าเบิ้งเขาครับพี่น้องเป็น
ครับเขางาม
เขาอุ้มบาทครับพี่น้องหัวโหนกหัวโน้นดี
ครับ ครับ
มีตาแต้มขวัญสองทาง
ครับ ครับ
ครับเบิ้งอ่องข้อครับพี่น้องอ่องข้อสองอ่องครับโอ้เด่นชัดครับพี่น้องเออบักพร้าวใหญ่
ครับองค์ครับ นี่ครับสีดอกเหล้าอย่างดีครับ
ครับ อ่าขาใส่ถุงเท้าสวยเนาะพ่อเนาะ
ครับขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิหยังเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ ผมผมมีตำหนิครับ
ครับพี่น้องเบิ้ง
แม่นี่หูขี้ก็ได้ครับ แม่นี่
เบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้องเบิ้งลำโตท้ายครับเอาหยุดเบิ้งท้ายจากบาทเนี่ยพ่อ
ครับ ครับ เดี๋ยวเบิ้งไทยลูกละมาอีกมาอีกมามา
ครับเบิ้งเอาหมุนมาพี่เลยพ่อหมุนท้าย
มาลูกเบิ้งเบิ้งเออเบิ้งเบิ้ง
อ่าครับเบิ้งลำโตยาวเอาหมุนมาอีกพ่อ
เบิ้งไทยรถพอ ครับ
ครับหมุนมาให้พี่น้องเขาได้เบิ้ง
นี่ครับ ครับเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้งย่าน
ครับเดี๋ยวเบิ้งท้ายก่อน
ย่านคนคนแต่งตัวดีโพด
ครับลำโตหนาท้องที่ใดล่ะพ่อนี่
ท้องแรกครับ
สาวท้องแรกเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอ่าเบิ้งท้ายครับพี่น้องเพิ่นอยากเตือนแหน่จักหน่อย
ครับ ตื่น
บั้นท้ายบ่อยากให้เบิ้งท้าย
ครับ
ครับเบิ้งท้ายก่อนครับพี่น้อง
เบิ้งลูกเบิ้ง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 ถ่ายไงครับ
ครับท้ายใหญ่เงาหางใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเงาหางใหญ่ครับ
ครับ
ครับเบิ้งครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวคอยเบิ่งคอยชมไปครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อ่าเมื่อนี้พอสมบูรณ์จัดมาแม่งามๆใหญ่ๆหนาๆหนาใหญ่ยาวครับพี่น้อง
ครับหนาครับ
มีขวัญ ขวัญหาบแอกเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ครับขวัญดีครับขวัญดีครับ
ขวัญหาบแอกครับพี่น้องอยู่เลาะ
มาลูกมา มาย่านย่านเจ้า
ครับเบิ่งเดี๋ยวหมุนมาอีกพ่อ หมุนค่อยๆหมุนมาก็ได้ครับพ่อ
ลูกมามา
เดี๋ยวให้พี่น้องเขาได้เบิ่งท้าย
ครับ
ชัดๆครับพี่น้องเพื่อ ตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง
ครับ โอ้เป็นแต่ว่าเป็นแม่บอกอยู่ครับ
ครับ เป็นแม่บอกได้เนาะพ่อเนาะครับพี่น้องเบิ้งท้ายครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ เงาหางครับพี่น้องเงาหางใหญ่ครับ
ครับ
หางสวยครับ
หางสวยครับ
ครับ
ม่านรับประกันนะครับเด้อนี่เด้อ
อ่า นมสีเต้าครับพี่น้อง
ครับ
นมสีเต้าครบครับพี่น้อง
ครับ สีเหลืองไอ้ไฮ
ครับแข้งขาใหญ่ครับ เบิ้งลำตัวครับพี่น้องโอ้
ครับ
ลำตัวใหญ่หนาครับพี่น้องสำหรับแม่
ครับ
สาวสายเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะ
ครับสายเพชรอุดรครับ
ครับ สาวท้องแรก
ครับ
ครับ เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ก็พอ
หกหมื่นเจ็ดครับหกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่าสำหรับสายเพชรอุดร
ครับ
เนื้อหนังดีครับหนาใหญ่
ไงครับข้อไง
ครับพี่น้องครับข้อใหญ่ข้อหนาครับพี่น้องครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชม โคมแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูกแม่นี่นี่มีซื้อไปพ่อตั้งซื้อบ่
แม่นี่ชื่อว่าแม่นางครับ
แม่นางครับพี่น้อง
ครับ
เอ่อเราก่อมาจากทางไหนครับแม่นางนี่
เราเราก่อเป็นสายบ้านนะครับ
สายบ้านๆเนาะ
ครับ
ควายบ้านๆเฮาครับพี่น้องควายไทยครับพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นกับความสูงเท่าใดพ่อ
ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าครับพี่น้องสำหรับอ่าแม่
ครับ
อ่าสถานะในท้องมีอีกแล้วบ่พ่อ
ท้องว่างครับเพราะคนมีเป็นลูกมีลูกน้อยครับ
อ๋อมีลูกน้อยเนาะท้องว่างครับพี่น้องอ่าครับ
ครับ
ความสูงเท่าใดก็พอ
ความสูงร้อยยี่สิบแปดบวกยี่สิบเก้านะครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ
ครับ
อ่ามาเบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ลูกเพิ่นกับเพิ่นก็ว่าเป็นหลานกล้วยน้องบัวครับ
กล้วยหนองบัวเนาะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อนี่
ครับเป็นหลาน ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับพี่น้องโอ้งามครับพี่น้องสวย
ครับ
อ่าแม่เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าทรงลูกสวยเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องลูกดีครับ
ครับขายาวจนเทินเลยครับพี่น้อง
ครับ สีดอกเหล้าครับ
โอ้งามสีดอกเหล้ามีขวัญครับพี่น้อง
ครับ
มีขวัญหาบเงินหาบทองทุก
ครับ
ด้านเลยครับพี่น้องโอ้ครับ
สูงดีขาขาเง่าดีครับ
ขายาวเนาะสีสวยหน้าตางามครับพี่น้อง
ครับ ครับ
หัวโหนกหัวโนนดีมีตาแต้ม
ครับ
แก้มจ้ำครับถ้วยถุงเท้ามีกำไลหน้าหลังครับลูกสาวเพิ่นลูกที่ใดพ่อนี่
ครับ เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกครับพี่น้อง
ลูกท้องแรกลูกลูกสาวตัวแรกครับ
ลูกสาวตัวแรกครับพี่น้องครับแม่เพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยแต่ทรงลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับช่องลูกดีครับ
ครับโอ้งามครับสำหรับแม่
ครับ
สาวน้อยครับพี่น้องงามครับ ลำตัวสูงดีครับโคมแม่ลูกนี่เปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
เปิดไว้ห้าหมื่นหกครับ
ห้าหมื่นหกพันบาทเนาะ
ครับต่อรองได้ครับราคาเกษตรกรลดกันได้ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง ราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ
ครับมาหอดมาถึงกันลดกันได้ครับ
ครับ มาถึงกันก็คุยกับพ่อสมบูรณ์เบิ่งครับพี่น้อง
ครับ
คุยง่ายต่อง่ายครับพี่น้อง
ครับต่อง่ายครับง่ายว่าจะเข้ามาคือได้กันครับ
ครับคุยง่ายเบ้าดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ครับสำหรับเมื่อนี้พ่อจัดมาหาเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งทั้งท้ายครับ
ครับ
เงาหางครับพี่น้องเงาหางใหญ่ครับพี่น้องนมซีเต้าครับพี่น้อง
ครับ หาง ครับ ครับ
อ่า แข้งขาดีครับพี่น้อง
ครับ
ลำโต
น้ำตัวดีครับ
อ่าครับ หลัง
ครับ
ตรงครับพี่น้อง
ครับ
อ่างนิดๆครับกับเบิงเบิงชมเอาครับพี่น้อง
ครับครับอ้างอ้างดีครับขาดน้ำเลี้ยงครับหน้าเขาดี
ครับหน้าเขาสวยหน้าเขาเปิดดี
หน้าตาดีครับ ครับ
อ่าตานกเป็ดเนาะ
ครับ
ครับตานกเป็ดครับพี่น้องครับเบิงอัตลักษณ์ครับพี่น้อง
ครับ
ครับเห็นแล้วก็เบิงชมเอาครับพี่น้องถ้าสนใจควายสายอ่าบ้านๆเฮาอยากเอาไปเลี้ยงในราคาเกษตรกร
ครับ ราคา ราคาเกษตรกรครับ
ครับพี่น้องครับเบิงครับ อัตลักษณ์เบิงเอาครับพี่น้องมีกำไรหน้าหลังครับสำหรับแม่นี่
ครับ
บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับพ่อ
ครับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าละครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่ง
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 ห้าศูนย์ห้าครับ
ห้าศูนย์ห้าครับพี่น้อง
ครับ
มาเบิงมาชมเอาน้ำพ่อสมบูรณ์ครับอยากมาชมอยากมาเบิงตัวจริงกับมาเบิงเอาครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับเขาใกล้หนุนตาดีครับ
ครับ ครับ อยากจะได้
ครับ
ราคาแบบใดพ่อสมบูรณ์ที่จัดให้เนาะ
ครับ
พ่อครับพี่น้องครับ แม่ลูกโคมแม่ลูกครับมื้อนี้เห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้องมาเบิงอยู่ฟังแดงเนาะ
ครับ
ฟังแดงครับพี่น้อง
ครับโทรคุยได้เลยครับ
โทรคุยเข้ามาครับอยากมาเบิง
ใกล้ใกล้ไก่โทรคุยได้เวิร์ดครับ
อยากมาเบิงชมเบิงตัวจริงกับมาเบิงมาชมเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับตัวจริงก็มาชมได้ครับ
ครับมาเปิดแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ ครับ เอาลูกมา
ครับมาชม โคมที่สอง
ครับ
โคมที่สองตัวที่สี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับครับมาเริ่มเลยครับพี่น้องอ่าแม่นี่ตั้งชื่อแล้วบ่พ่อ
ครับตั้งเสื้อแม่น้ำฝนครับ
แม่น้ำฝนครับพี่น้อง
ครับ
ครับแม่น้ำฝนนี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับพี่น้อง
ครับ
ครับแต่ขาดน้ำเลี้ยงแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับ
ครับแม่นี่ครับอัตลักษณ์เพิ่นเป็นหัวฟอนล่ำนิดๆเป็นว่าพ่อ
ครับหูฟันล่ำครับ
ครับอ่าเบิ่งลำตัวครับพี่น้องอ่าความสูงหลายปานใดครับแม่นี่
อันความสูงร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าครับพี่น้อง
ครับอ้างดี
อ่างดีอ่าง
ครับ
อ่าหลังตรงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ ครับลูกเพิ่นได้เจ็ดมือครับอาทิตย์เดียว
ครับ ครับ ครับ
ลูกแม่
ลูกลูกเพิ่นอยากเข้าห่ม ลูกตัวแม่บ่พ่อ
ครับตัวแม่ครับ
เอ่อเพิ่นเป็นสายใดครับนี่
อันอันลูกเพิ่นก็เป็นอันพ่อคุ้มฝูงเหรอครับ
พ่อคุ้มฝูงใหญ่เนาะ
แต่ว่าพอพอราคาแพงครับพอดี
เป็นตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ครับตัวแม่ครับ
โอ้หัวโหนกหัวโนนดีครับสวยครับลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องลูกตัวที่ใดพ่อนี่
หัวโน่นดีครับ ตตัวที่สองครับ
ตัวที่สองครับพี่น้องโอ้มีขวัญครับพี่น้องสวยครับ
ครับ ครับหัวโหนกดี
เอ่อ ได้จักเดือนก็พ่อนี่ได้จัก
ได้เจ็ดเจ็ดมือครับ
โอ้ได้เจ็ดมือครับพี่น้องโอ้เจ็ดมือนี่ลำตัวดีงามครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับลำตัวสวยครับพี่น้องนี่ครับทรงลูกดีสำหรับแม่นี่ครับพี่น้องครับแต่แม่ขาดน้ำเลี้ยงแต่หางทรงลูกดีเป็นลูกตัวแม่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจจังติดต่อพ่อสมบูรณ์เข้ามาครับเอามาเบิ่งแม่เพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งแม่เพิ่น ครับอัตลักษณ์เบิ่งแม่เพิ่นครับพี่น้องเอาเบิ่งฟังราคาก่อนเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องโคมแม่ลูกเปิดเท่าใดครับพ่อโคมนี่
เปิดเปิดได้หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้คือเก่าบ่พ่อ
ต่อรองได้ครับค่าเกษตรกรคือเก่าครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องเอามาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้องเบิ่งท้ายครับพี่น้องท้ายเงาหางครับพี่น้อง
ครับ
เงาหางใหญ่ครับพี่น้อง
อันไงครับ
หางสวยครับพี่น้องนม อ่าสีเต้าครับพี่น้องครบเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับนมครบครับ
นมนมครบครับพี่น้องนมสีเต้าครับ
ครับ
ท้ายครับพี่น้องหลังหลังตรง
หลังตรงดีครับ
ครับพี่น้องอ่างครับพี่น้อง
ครับ
อ่างครับพี่น้องอ่างครับกับเบิ้งเอาครับพี่น้องถ้าสนใจครับอ่า เบิ้งมีกำไรหนาหลังครับพี่น้องครับสำหรับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับมาเบิ้งด้านหน้าครับ
อันหนาครับหนาเขางามครับหนาเขาสวย
หน้า เขาสวยครับพี่น้อง
เปิดหนาเขาเปิดสวยครับ
เขาเปิดดีมีตาแต้มเนาะ
ครับ ครับผม
ตาแต้มแจ้มจ้ำครับพี่น้องคออ่องครับ
ครับ ครับ ครับขาไง
คออ่องถุงน่องขาวครับพี่น้องขาใหญ่
ครับเล็บไงขาไง
ครับเล็บใหญ่ดีครับพี่น้องเอาดึงไว้พี่แล้วพ่อดึง
ครับ ครับมาพี่ลูกหลานมาฮะ
ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมครับ
ครับ
ท่ายางท่าเดินครับพี่น้อง
ครับมาพี่ลูกมาฮะ
เพื่อตัดสินใจ
ครับ
อยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้องครับ
ครับ อ้างดีครับอ้างดี
ครับ ลูกที่ใดเราก็พ่อลูก
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองครับพี่น้อง
ครับ
ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
ครับเบอร์โทรกับเบอร์ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่ง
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 ห้าศูนย์ห้าครับ
ห้าศูนย์ห้าครับพี่น้อง
ครับพ่อสมบูรณ์ฝั่งแดงโทรมาหรอครับสมบูรณ์หน้ากลางครับ
ครับโทรเข้ามา ถ้าสนใจอยากมาเบิ่งตัวจริงอยากมาชมโยคอกโย อ่า ฟาร์มเฮากะมาเบิ่งมาชมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็โทร
คุยมาได้โทรได้เลยครับ
โทรติดต่อเข้ามาครับพี่น้อง
ครับ ราคาเกษตรกรเบิดครับอยู่นี่ว่าเอาหลายครับ
ครับ ราคาเกษตรกรครับ
อ่าพ่ออยู่ได้น้ำกันได้
ครับ
พ่อได้กินได้ท่านน้ำกัน
ครับพี่น้องครับใจดีเว้าดีครับพี่น้องครับพอสมบูรณ์ก็จังมากพูดมาคุยกันครับพี่น้อง
ครับ
ครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับพี่น้อง
ครับ
อ่าสำหรับโคมมื้อนี้ก็เปิดอ่าโคมสองโคมกับแม่
ครับกับสองมัน
กับแม่ม่านสองม่านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้มาฝากพี่น้องเฮาในราคาเกษตรกรครับพี่น้อง
ครับ
ครับครับสุดท้ายนี่ก็ ฝากกดติดตาม ให้อ้ายทิตนำเด้อเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันต่อไปครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มาลูกหลานมาบัดนเอาผม